เรานี่ไปเจอจังหวะ <laughs> ซวยไปกับมัน มันรู้แล้วว่าป้ายแดงอะขับรถฝีมือไม่ต้องโชว์หรอก <laughs> แต่ยังไม่มีจังหวะให้มันแซง
อะไร อ๋อไม่ใช่คันโน้นนี่หว่าไม่ใช่คันที่
โค้ง
เอาเอาเอา
ตรงบ้านโคก
ไม่ใช่
เอา
ตรงช่วงโค้งนี้มัน
เป็นยังไงรัดเข็มขัด ขี้เกียจกิ้ง ประสบการณ์ก็มี
แล้วอะไรนะ เพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนห้องเดียวกับเรา แต่ โอ๋อะเรียกมปลายอะ ก็ ยืมจะเป็นแบบว่า แฟนผู้ชายมันก็แบบไม่ทำงานทำการอะทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อะไรเงี้ย ก็ต้อง อะไรวะโถยืมตัง